น้ำคือชีวิต แต่ก็มีหลายชีวิตที่ต้องตายจากการจมน้ำ จากรายงานขององค์การอนามัยโลกพบว่า ทั่วโลกมีเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี เสียชีวิตจากการจมน้ำเป็นอันดับ2รองจากโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ สำหรับประเทศไทยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา การจมน้ำเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทย กรมควบคุมโรคได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆดำเนินงานป้องกันการจมน้ำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปี 2549 จนสามารถลดการเสียชีวิตจากการจมน้ำได้ถึง64%โดยมีกลยุทธ์ในการดำเนินงานป้องกันการจมน้ำที่สำคัญคือ ผู้ก่อการดี หรือ MERIT Maker คือกลยุทธ์การดำเนินงานป้องกันการจมน้ำของประเทศไทย ที่ครอบคลุมทั้งการจัดการปัจจัยเสี่ยงด้านตัวบุคคลและสิ่งแวดล้อม โดยเป็นการดำเนินงานป้องกันการจมน้ำในรูปแบบสหสาขา และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ กลยุทธ์ MERIT Maker ประกอบด้วย 10 องค์ประกอบ โดยแต่ละองค์ประกอบคือมาตรการป้องกันการจมน้ำที่สำคัญ ประเทศไทยมีการสร้างทีมผู้ก่อการดีหรือ MERIT Maker ตั้งแต่ปี 2558 จนปัจจุบัน ปี 2564 มีทีมผู้ก่อการดีเกิดขึ้นจำนวน 4,931 ทีม ครอบคลุม 746 อำเภอ 77 จังหวัด การสร้างทีมผู้ก่อการดีหรือ MERIT Maker ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้ประโยชน์ เช่น แหล่งน้ำในพื้นที่ได้รับการจัดการเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล มีการดำเนินงานป้องกันการจมน้ำ สถานบริการสาธารณสุข หรือชุมชน หรือโรงเรียน มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการจมน้ำ เกิดวิทยากรสอนหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดในพื้นที่ เด็กอายุ 6-14 ปี ได้เรียนหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด คนในชุมชนหรือเด็กได้ฝึกปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ CPR ผลการดำเนินงานของทีมผู้ก่อการดีพบว่าการจมน้ำสามารถป้องกันได้หากเราร่วมมือกัน